ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำ ค่ำคืนอันมืดมิด นักสืบสาวชื่อมุกได้รับภารกิจให้ไปสืบคดีคนหาย ที่หมู่บ้านร้างกลางป่า ทุกครั้งที่เธอเหยียบย่ำเข้าไปในบ้านหลังเก่าๆ มันดูเหมือนมีสายตาที่มองตามเธออยู่ มุกเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยหยากไย่ มีโต๊ะไม้เก่าๆอยู่กลางห้อง ที่บนโต๊ะนั้นมีศพหญิงสาวนอนอยู่ในสภาพที่ไม่สมประกอบ เหมือนถูกทิ้งร้างไว้นานหลายปี ศพนั้นมีรอยยิ้มที่น่าขนลุก ขณะที่เธอกำลังออกไป ไฟฉายของมุกก็กระพริบแล้วก็ดับลง ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเย็นๆก็ดังขึ้น มุกหมุนตัวมองไปรอบๆ เธอเห็นศพหญิงสาวคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ตาจ้องมองมาที่เธอ รอยยิ้มนั้นขยายกว้างขึ้น ริมฝีปากขยับช้าๆ เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง มุกพยายามวิ่งหนี แต่ทุกก้าวที่เธอวิ่ง มันกลับพาเธอวนกลับไปที่ห้องเดิม เสียงกระซิบที่ดังขึ้นอยู่รอบตัวทำให้เธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆ กระทบอยู่ที่หลังคอ มุกหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร เสียงกระซิบยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนเธอต้องหยุด ทุกอย่างเงียบสนิทลง มุกมองเห็นเงาของตัวเองบนพื้น แต่เงาที่เธอเห็นนั้นไม่ใช่เงาของเธอ เป็นเงาของศพหญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านหลัง รอจ้องมุกอยู่ ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความแค้น สุดท้าย ไฟฉายของมุกก็ติดขึ้นอีกครั้ง แต่เมื่อเธอหันกลับมาศพก็หายไป เธอได้ยินเสียงกระซิบสุดท้าย
เจ้าไม่ควรมาที่นี่
เสียงนั้นดังเข้ามาในหัวเธอ ไม่จางหายไปง่ายๆ มุกรีบวิ่งออกจากหมู่บ้านโดยไม่หันหลังกลับมาอีกเลย แต่ทุกครั้งที่เธอหลับตาลง เธอก็จะเห็นรอยยิ้มของศพนั้นในความมืดอยู่เสมอ